Wow! Wow! Wow!
ผัดคะน้าปลากระป๋อง จูงกะหนุแมะซัมไซครับ ทักทายเป็นภาษาสวยครับภาษากุยครับ แปลว่าสวัสดีครับพ่อพี่น้อง นี่มีนำเสนอเมนูผัดคะน้าปลากระป๋องครับ ก่อนอื่นก็ให้พี่น้องซอยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงแมวด้วยครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปกันต่อๆไปครับ ตามมาครับสิพาเฮ็ดกันครับ ตั้งไฟตั้งกระทะครับ น้ำมันพืชเล็กน้อย ใส่พริกกระเทียมครับ ย้ำว่าแค่พริกกับกระเทียมโขกๆพอหยาบหยาบ ผัดให้หอม คั่วให้หอม ตามลงไปในน้ำปลากระป๋องครับ เน้นใส่แค่น้ำก่อนเด้อ เอาน้ำปลากระป๋อง ตามด้วยน้ำเปล่า รอให้เดือดครับ เดือดแล้วก็ปรุงเลยครับ น้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนแกง ซอสฟ้าเขียว เล็กน้อย ซีอิ๊วขาว จักหน่อย ผงนัว ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายผมล้นหลาย <laughs> น้ำปลา แห้งเกินไปเติมน้ำนิดนึง น้ำตาลทราย ซิมเบิง ซิมเบิง เอาด้วยผักคะน้า คั่วผักคะน้าผัดให้พอแค่สลดสลด เนื้อปลากระป๋อง ยี่ห้อนี้ได้ปลาปลากระป๋องแค่สองตัว ไม่เปิดเผยยี่ห้อ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซ้ำในกระพร้อมนะครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จาน อาหารเช้าลุงแมวทำง่ายกินง่าย สไตล์ลุงแมว มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อครับ พี่น้องเด้อ สวยงามพร้อมสวบพร้อมสวบ ผัดคะน้าปลากระป๋อง แบบง่ายๆ ขอบคุณเด้อที่มารับชมครับ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนลุงแมวเด้อครับ ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ